สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับโกเบโก้ SK 140 LC ครับ ทำงานลอกคลองคู่กับทีมงานโทร 1 ครับ เป็นรถของจ่าพัดครับ เดี๋ยวเราจะไปยังไงวะเนี่ย เราสามารถเดินมาได้นะ ถ้าหกล้อเดินมานี่จบกันเลยครับ มาไม่ได้แน่นอน แต่ตรงนี้คนเดินมาได้ รถห้ามลงมาครับ เป็นดินสมองครับ อยู่ใกล้ๆ เลยครับ SK 140 LC เป็นงานคิวครับ เป็นงานของกรมชลครับ ทำคู่กับทีมงานโทร 1 ครับ ใส่ดินเยอะๆ เรามาอยู่ใกล้เลยครับ ซุปเปอร์เอ็กซ์ เราไม่สามารถข้ามไปได้ครับ ไปอยู่ใกล้ๆ ได้ ใส่เยอะเหมือนกันครับทีมงานนี่ โอ้ อลังการงานสร้างเลยวะ ใส่โคตรเยอะอะ รถวิ่งอยู่สามคันครับทีมงานนี้ครับ น่าจะเป็นรถบริษัททั้งหมดหรือเปล่า จ่าพัดครับ ใช้รถโกเบโก้ SK 140 LC ครับ คันนี้ก็สวยนะ พูดถึงอะ พิมพ์นิยม <laughs> เราได้ดูบั้นท้ายครับ บั้นท้ายก็จะซีดๆ แล้วแหละ เพราะว่ารถคันนี้น่าจะใช้นานแล้วครับ แต่ก็ยังดูสวยอยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่กี่ตักครับ สำหรับเจ้า SK 140 LC ครับ Super X ตักแรกผ่านไปครับ โอ้ ปุงกีก็ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ตักที่สองครับ สามตัก ห้าฟันนะ สี่ตักเนี่ยครับ เร็วมากครับ ห้าตัก อันนี้หกตักครับ โว้ ใส่เยอะเลยไหม เจ็ดตักครับ โอ้ อลังการงานสร้างเลยวะ <laughs> ไม่ธรรมดานะ ใส่เยอะมากครับ ชอบเลยครับทรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาน่าจะตักเท่าๆ กันนั่นแหละ อยู่ที่เจ็ดตักเท่ากันครับ โอ้ย เรานึกว่าจะมาไม่ได้ครับตอนแรก อันนี้มาได้เฉยเลย ก็ถือว่าดินแข็งอยู่ ไม่ใช่ดินสมอง ตักคู่กับ 200 เลยครับ แข่งกันเลย อันนี้ต้องเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ ถึงจะพอดี อันนี้สามคัน เอ้ย มันน้อยไปนะ สี่คันนี่กำลังพอดีเลย วนกันได้เลยครับ สี่คัน อันนี้ถือว่าน้อยแต่ใส่เยอะครับ ใส่เยอะจริงๆ เป็นงานคิวก็ต้องใส่เยอะเลยแบบนี้แหละ ไม่อย่างนั้นงานไม่ออกครับ จ้างรถก็จ้างเป็นเที่ยว อันนี้ปากบ่อก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 บาทต่อเที่ยวครับ ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณ 50 เที่ยว น่าจะได้นะ คนละ 50 กว่าเที่ยวเนี่ย แถวนี้เหยียบไปลึกๆ ไม่ได้นะ เป็นดินสมองจมได้ครับ รถมีโอกาสจมได้ครับ พยายามอยู่ในที่สูงๆ เอาไว้ครับ เนี่ยดินทรายแบบนี้แหละ ย่ำไปย่ำมานี่จมเลยนะ ถ้าลงมาด้านล่างอะเรียบร้อย แล้วก็ค่อนข้างจะเอาขึ้นยากด้วย เพราะว่ารถใหญ่ถ้ามันจมแล้วอะ รถที่จะมาช่วย ค่อนข้างจะใช้ค่าจ้างแพง อุ้ย มายังไงจ๊ะ
เอ้า ตกลง
โอ้
สวัสดีครับ ไปไหนมานี่
มาด้วยกัน
เอามาด้วย ชอบไหมรุ่นนี้
ชอบ
ฮะ
รุ่นนี้ยังชอบเลย
เอานี่เลยเนาะ
เออ Super X M ไป
ฮะ
M ไม่มีบ่
ฮะ
ถ้ามี M อีกดีไหม
ดี
ใหม่กว่านี้ใช่ไหม
ดีเหมือนกันแหละ
<laughs> ดีเหมือนกัน
ข้ามไปนู่นได้ไหม
ได้ ข้ามไปเลย ให้เขามารับไปเลยเนี่ย ยื่นบุ้งกี๋มารับไปเลย
จมแล้ว
โอ้โห อ้าย จม มิดล้อครับ
จมแล้ว
หลวงพี่มารับหน่อย ได้นะ รับหน่อย รับหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเหวี่ยงมาด้วยนี่ เฮ้ย ใช่ไหม พูดไม่ใช่เว้ย ทำอะไรวะ
ให้ติดบุ้งกี๋
อ๋อ ไม่ให้ติดบุ้งกี๋บอก อ๋อ ไปทำทาง โอ้ เราตกใจอะ
ไหนลงนี่ลึกไหม
ฮะ
เราลงนี่ลึก
ลึก
แค่ไหน
เดี๋ยวเราขับรถกระบะมาฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งไหน
นี่ขับมาฝั่งนี้นะ
ขี่ก่อน
ฮะ แหม จรรยาบรรณของคนขับแมคโครครับ ทำทางให้พร้อม เอ้า โอ้ย ค่ะ
เดินยากเนาะ ลึกไหม
ลึก ลงไปเลย ไป
ไปเลยดีกว่า
กลับคืนครับ โอ้ เสี่ยมิมครับ ลงทุนเลยนะ เพื่อให้ FC ได้ดูภาพที่แบบชัดๆ ใกล้ชิดครับ รับตัวไปหน่อยลูกพี่ <laughs> เอาไปแล้วครับ <laughs> มิมล้อเหล็ก Channel สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ